ทั้งปั๊ม <laughs> โดนรถผมคันเดียว ต้องไปจ่ายค่าปรับอยู่สภ.ชุมแพนะครับคนดู เขาบอกว่าเบิ้ลแต่ผมไม่ได้เบิ้ลเพราะเสียงท่อมันดัง <laughs>
ไม่ว่าจะเป็น M100 พญานาค เบอร์ดี้ น้ำสมุนไพรชั่วโมงนี้ก็ฉุดเขาไม่อยู่จริงๆครับเพื่อนจะล่วงอย่างเดียวไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้เพราะว่ายังไม่นอนนะคนดูก็ตอนนี้เราก็อยู่ที่ปตท.ชุมแพนะเพื่อนเราก็มาร่วมทริปผีตาโขนนะครับผมทุกทริปประจำปีปีก่อนก็มาปีนี้ก็มาแต่ว่าปีนี้มากับความชุ่มฉ่ำนิดนึงเพราะว่าฝนตกตลอดทางกันเพื่อนวันนี้เราก็เอามา2คันนี่เลยครับเวฟ X กับเวฟ125 LED นะครับผมทีแรกตั้งใจว่าจะขี่เวฟ125 LED มาดันมาจากบ้านเลยแต่คิดแล้วดูทรงเผื่อมีปัญหาอาจจะกลับไม่ได้นะครับ ไปไม่ได้กลับไม่ถึงประมาณนี้ครับเพื่อนก็เลยเอารถยนต์มานะครับผมก็เดี๋ยวเราจะลองยกเวฟ X ลงขี่นะเพื่อนอาจจะขี่ดู feel นิดนึงเพราะว่าถนนตอนนี้มันเปียกครับฝนเพิ่งหยุดตกก็เดี๋ยวเรามาดูว่าบรรยากาศที่ผีตาโขนครั้งนี้เป็นยังไงบ้างก็คนดูโอเคป่ะเดี๋ยวเราขอตัวยกรถเวฟ X ลงแล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันในมุมกล้อง GoPro เลยครับเพื่อน โดบก่อนช่วงนี้ไป โอเคครับผมก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมคลิปความมันกันต่อต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนคลิปนี้อย่างเป็นทางการนะเพื่อน @VRVIP ครบจบในที่เดียวการันตีความมั่นคงแถมมีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมงถ้าคุณผู้คนไหนที่สนใจแอดไลน์ไปที่ @VRVIP อย่าลืมแสนนำหน้าด้วยนะครับขอบคุณครับ
มาครับเพื่อนตอนนี้เราก็ยกรถลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมทรงรถเราก็เป็นประมาณนี้เลยครับเพื่อนต้องขอบอกไว้ก่อนว่าพวกเครื่องพวกอะไรก็ยังเป็นสเต็ปเดิมตอนที่เรามาปีที่แล้วนะคนดูแต่มีอะไรหนึ่งอย่างที่ผมเปลี่ยนไปก็คือมาดู ก็จะมีแค่บังโคลนหน้านะครับที่ผมเปลี่ยนไป ก่อนหน้านี้มันเป็นสีดำแต่ว่าล้อหน้ามันกินบังโคลนก็เลยต้องเปลี่ยนบังโคลนใหม่นะคนดูทรงรถประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราไปลองขับขี่กันนะครับว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างแต่ถนนเปียกอาจจะขี่ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะเพื่อนๆเพราะว่า หนึ่งล้อมันเล็กถนนมันลื่นนะครับคนดูเดี๋ยวเราก็ขี่พอประมาณแล้วกันเนาะเพื่อนๆว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันในมุมโกโปรเลยครับคนดูโอเคไปเลยครับ ทั้งปั๊ม <laughs> โดนรถผมคันเดียว
ก็มันแรงเกินนะ สตาร์ทปึ้มเดียวเรียกทั้งซอยเลย
โอ้ยชิบหายเลยตอนนี้ก็ น่าจะพี่สืบสวนเขายกขึ้นหลังกระบะเพื่อนๆต้องไปจ่ายค่าปรับอยู่สภ.ชุมแพนะครับคนดู หัวจะปวดเขาบอกว่าเบิ้ลแต่ผมไม่ได้เบิ้ลเพราะเสียงท่อมันดัง
บทจะสวย
แต่ว่าพี่เขาก็บอกนะว่าไม่ มีคนร้องเรียนเพราะว่าต้องยอมรับว่ามันมีบางกลุ่มที่เขาไปเบิ้ลในปั๊มชุมแพนะเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลแล้วก็ออกไปเนี่ยเพื่อนๆแล้วก็ ชาวบ้านเขาก็แจ้งว่ามีคนมาเบิ้ลในปั๊มอย่างนี้นะพี่ตำรวจเขาเลยมาดูแลและพอนี้เขาดักอยู่หน้าปั๊มพอดีผมขี่ออกมาพอดี
ผู้โชคดี
ถูกต้องแต่ว่าคันอื่นที่เขาไม่เบิ้ลไม่เสียงดังพี่ตำรวจเขาก็ปล่อยไปนะคนดู โอเคประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราไปจ่ายค่าปรับกันไม่รู้ว่าจะเสียกี่บาทนะเพื่อนโชคดีทั้งปั๊มโดนผมคนเดียว หัวจะปวดเลยคนดูทริปผีตาโขนเป็นเหตุสังเกตได้นะเพื่อนไว้เจอกันขอบคุณครับ ตอนนี้เราก็จ่ายค่าปรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพื่อนเป็นจำนวนเงิน 1,000 บาทนะครับผมก็ ถือว่า จ่ายแล้วก็เป็นค่าผ่านทางนะเพื่อนไปเจอด่านต่อไปก็ยื่นใบนี้ให้พี่เขาดูว่าโดนปรับมาแล้ว
มันก็แพงเกินลูกพี่
ขนาดสตาร์ทอยู่ในปั๊มนะยังไม่ได้เบิ้ลยังไม่ได้อะไรนะเพื่อนกำลังขี่ออกมาเลย ก็ประมาณนี้คุณดู ถ้าใครอยากฟังเสียงว่ามันดังแค่ไหนเดี๋ยวผมมาสตาร์ทให้ดู EP ต่อไปนะเพื่อน EP นี้
สตาร์ทตรงนี้ไม่ได้เหรอ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวพี่เขาไม่ให้กลับเดี๋ยวแม่งจะอยู่ในกรง แม่งมึงดังเกินมึงไม่ต้องไปหรอกมึงอยู่ในกรงเลย ประมาณนี้คนดูก็ประมาณนี้เดี๋ยวต้องยกขึ้นแล้วเพราะว่าฝนตกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่เขาไม่ให้ขับเพราะว่าเสียงมันเหมือน MotoGP แม่งโคตรดังขนาดผมก็ยังว่าดังนะเพื่อนโอเคประมาณนี้ไว้เจอกัน EP ต่อไปก็สำหรับใครที่มาทริปผีตาโขนโดนปรับเท่าไหร่ก็คอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างใต้คลิปนี้นะเพื่อนถ้าใครมาโซนอีสานเนี่ยผ่านชุมแพเนี่ยผมคิดว่า ประมาณ 80% น่าจะโดนนะประมาณนี้แหละคนดูโอเคไว้เจอกัน EP ต่อไปเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูว่าทริปผีตาโขนจะเป็นยังไงบ้างนะเพื่อนโอเคขอบคุณครับ ตอนนี้เราก็ว้ามาอยู่ที่ปั๊มปตท.ภูเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่เราโดนตำรวจรวบไปคาปั๊มนะครับที่ชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะเพื่อนตอนนี้เราก็ได้ทำการขี่จากอำเภอชุมแพนะครับผมมาถึงอำเภอด่านซ้ายนะครับเพื่อนๆก็ระยะทางประมาณ40 กิโลนะครับผมก็ขี่มาสภาพก็อาจจะเลอะๆนิดนึงนะครับ ช่วงที่ขี่ผมก็ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนดูนะเพราะว่าฝนมันตกตลอดทางเลยครับเพื่อนๆแล้วพอในนี้ผมก็ต้องเก็บกล้องนะเพราะว่าถ้า ถ่ายตากฝนเนี่ยผมคิดว่ากล้องน่าจะลาโลกไปก่อนนะคุณดูโอเคป่ะเดี๋ยวเรา ไปลองขี่กันเพราะว่าตอนนี้เราก็จะเข้าไปในตัวเมืองจังหวัดเลยนะครับผม สาเหตุที่ต้องเข้าไปก็คือ เราไม่มีที่พักก่อนเพื่อนต้องไปหาที่พักก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคน ขี่เวฟ125 LD ไป ทัวร์เขาเรียกว่าทัวร์ งานผีตาโขนนะเพื่อนๆวันนี้เดี๋ยวเรา ขี่เวฟเอไปก่อนเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันครับว่าบรรยากาศเป็นไงบ้างนะเพื่อน
สตาร์ททีนึงก็ลั่นทั้งปั๊มเลยครับเพื่อนๆมีแต่คนมองนะครับผมอายชิบหายก็สงสัยต้องเปลี่ยนเดินหอบลงแล้วนะครับผมสาเหตุที่ต้องมาพากแบบนี้เพราะว่าไมค์ผมมันช็อตครับเพื่อนๆเวลาขับมาก่อนหน้านี้อยู่ชุมแพผมยกรถลงแล้วฝนมันตกปล่อยๆนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นจุดหนีหรือเปล่านะคนดูเสียงไม่มีเลยต้องขอโทษด้วยนะครับผม ในความรู้สึกผมผีตาโขนปีนี้ก็ค่อนข้างคึกคักครับเพื่อนๆคนมาโคตรเยอะรถโคตรติดเลยครับคนดูเพื่อนๆคนไหนที่มางานผีตาโขนปีนี้ก็คอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับผมนี่ก็มา 3-4 ปีติดต่อกันแล้วนะเพื่อนก็มาเที่ยวมาพักผ่อนแล้วก็มาขี่รถกับเพื่อนๆผมว่ามันก็สนุกได้อีกฟีลนึงเลยนะครับผม แต่ข้อเสียถ้าใครอยากมาเล่นรถเนี่ยผมคิดว่าอาจจะอันตรายไปนิดนึงนะครับเพราะว่ารถ ทางมันอยู่บนภูเขาครับเพื่อนแล้วพออันนี้มันทางตรงนิดเดียวล่ะแล้วมีทางโค้งขึ้นเขาลงเขาอ่ะมันอันตรายนะครับผม ก็ ต้องลองไปเล่นเส้นที่ปลอดภัยนะเพื่อนถ้ามาเล่นเส้นนี้ผมคิดว่าแม่งได้เล่นแค่2เกียร์3เกียร์ก็น่าจะได้ยกแล้วครับอันตรายแล้วรถมันเยอะด้วยครับเพื่อนๆเวฟ X ของเราตอนนี้ก็ยังเป็นสเต็ปเดิมนะครับผมสเต็ปเหมือนปีก่อนหน้านี้เลยที่ทำมาเพราะว่าเครื่องตัวนี้ผมไม่ค่อยได้ขับนะครับขับก็นิดๆหน่อยๆนะเพื่อนถ้าไม่มีทริปก็ไม่เอาออกมาขับนะเพราะว่ามันช้ำรถนะครับ คันนี้ก็อยู่ถือว่านานอยู่นะครับเครื่องตัวนี้ ก็ใครสนใจสเต็ปนี้ก็แชทมาพูดคุยสอบถามก็ได้นะครับถ้าเป็นแข้ง KDR ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก 35,000 ถึง 38,000 นะครับคนดูเครื่องยกตัวนะครับผมไม่รวม ท่อไม่รวมชุดเรือนนะครับผมประมาณนี้เรื่องราคาหลังจากนี้ผมก็จะพยายามเริ่มลงคลิปตามปกติแล้วนะครับหลังจากที่ผมติดภารกิจ ติดธุระมีนู่นนี่นั่นให้ปวดหัวหลายอย่างนะเพื่อนตอนนี้ก็เริ่มอยู่ตัวแล้วนะครับผมเพราะว่าผมรับซ่อมรถทำอะไรด้วยมันก็ทำหลายอย่างนะครับผมคนเดียวก็อาจจะปวดหัวนะทำไม่ทันนิดนึงนะครับต้องขอโทษด้วยนะเพื่อนๆที่รอติดตามคลิปผมอยู่ก็ต้องรอด้วยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมพยายามลงคลิปทุกวันก็ฝากติดตามด้วยนะเดี๋ยวมีสตอรี่ใหม่ๆมาให้เพื่อนๆติดตาม ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับเพื่อนต้องขอโทษด้วยนะที่ต้องพากเอาแบบนี้นะไว้เจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาเต็มระบบกันแน่นอนครับคนดูสำหรับทริปผีตาโขนทริปนี้ก็บันทึกไว้แจ้งเตือนปีต่อไปครับ ไว้เจอกัน EP หน้าขอบคุณมากๆครับเพื่อนๆ